ทำไมตำรวจไทยหลายคนถึงชอบ CBR 300 และ CBR 300R มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ CBR 300R เนี่ยมันคือรถที่มีขนาด CC 286 cc นะครับ แต่เขาตีคุมเป็นรถ 300 cc นะฮะ พร้อมกับรูปลักษณ์นะครับ ไฟหน้าเนี่ยที่คล้ายกับตัว 500R เลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของ CBR 300R เนี่ยก็คือระบบเบรกนะครับ มีระบบ ABS ให้หน้าหลังนะครับ ระบบเบรก ABS เนี่ยก็คือเมื่อมีการกดเบรกเนี่ยนะครับ จะป้องกันล้อล็อกได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่สำคัญ CBR 300R เนี่ยนะครับถูกออกแบบมานะครับมาให้เป็นรถที่ขับสบายก็คือจะไม่ใช่รถสปอร์ตโดยทีเดียวนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับ sport touring นะครับก็คือจะไม่ก้มมากเกินไปทำให้ตำรวจเนี่ยที่ขับเป็นเวลานานเนี่ยลดการเมื่อยล้าได้นะครับ รวมไปถึง CBR 300R เนี่ยมีหม้อน้ำนะครับ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับ การขับรถเป็นเวลานานเนี่ย การมีหม้อน้ำช่วยระบายความร้อนในเครื่องยนต์เนี่ย ก็จะช่วยถนอมเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันนะครับ 30 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้ประหยัดเงินของตำรวจไปได้มากเลย